กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เป็นก้อยสไบนางเป็นอาหารของของอีสานเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาง่ายๆวันนี้อุ้ยพ่อแม่พี่น้อง ฟังเป้แสงสุดท้ายแล้วพ่อแม่พี่น้อง อ่าตะวันลับดอยพอดีตะนาต้องเป็นดอยเป็นเขาเนาะ ตะวันลับ อุ้ยพ่อแม่พี่น้อง มาบัดตันเก้าว่าเจ้า <laughs> ป่อสวัสดีครับ กินกินข้าวครับพี่ป่อ ครับ มานาบงนาป่าป่อแม่พี่น้อง ป้าอีป่อเจ้าของสวนลำไยมีบ่อป่าตัวเปิ่นจวนไปเอ่อ นั่งกินเอ่อตีบ่อป่าเปิ่นน่ะเนาะป่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวว่างๆอะต้องไปกินสักกำเนาะป่อแม่พี่น้อง อืม เสน่ห์ของก้อยคือเพชรส้มป่อแม่พี่น้อง เพชรส้มหอมข้าวคั่ว พ่อเพิ่นบอกว่ามาปลูกผักขี้หูด <laughs> ปลูกตอนยามแลง ผักขี้หูดก็เอากับลาบป๋าป้อแม่พี่น้อง เหมาะกับลาบป๋า อืม นกเข้านอนแล้วก้าป้อแม่พี่น้อง หมดแล้วแสงสุดท้ายป้อแม่พี่น้อง ตอนนี้จะหน้าต้อมก็หันแสงที่มันหลอดมาจากดอย ลิบลีลิบลี ลมแห้งเข้าตาหมด เข้ากับใกล้เหลืองแล้วป้อแม่พี่น้อง อืม หลอดมาน้อยป้อแม่พี่น้อง <laughs> หลอดมาแบบ รีบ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 ละ หอมกลิ่นต่งกลิ่นนาป้อแม่พี่น้อง หอมดินนาหอมดินขี้เปอะ หอมขี้เปอะ โอ้เผ็ดป้อแม่พี่น้อง <laughs> ใส่ตึงพริกผง ใส่ตึงพริกสุกซอยป้อแม่พี่น้อง หมดแล้วป้อแม่พี่น้อง <laughs> ลับฟ้าเลยอะ ลับดอยลับภูเขาละมิด บ่เหลือสักแสงแล้วป้อแม่พี่น้อง <laughs> เหลือแต่ตรงนา หอมกลิ่นขี้เปอะขี้ดิน อืม ผึ้งป้อแม่ปี้น้อง มาตุ๊บแขน นึกว่าแมงวัน แม่ตุ๊บ อืม มันอี้บ่เข้าฮังเตื้อ <laughs> นาป่า นาบง ป้อแม่พี่น้อง ได้ธรรมชาติสุดๆ นั่งกิ๋นง่อมๆเหงาๆคนเดียว อืม ลมปัดมาเย็นขนาดป้อแม่พี่น้อง ลมหนาว ใกล้ป่าใกล้เขาจะอี้น่ะป้อแม่พี่น้อง ตกบ่คืนมาน่ะ อู้เย็นเฉียบ อืม หมดแล้วป้อแม่พี่น้องข้าว อีป้อปลูกผักขี้หูดปิ๊กบ้านไปแล้ว <laughs> ขุดดินมาบ่แล้ว ข้าวติดมือตลอดป้อแม่พี่น้อง เอาละป้อแม่ปี้น้อง รสชาติเผ็ดส้มป้อแม่ปี้น้อง หอมข้าวคั่วเนาะ เสน่ห์ของก้อย ตี้เหลือก็จะเป๋นรสชาติของ ของ ของ ของวัตถุดิบตี้เฮาใส่ไปเนาะป้อแม่ปี้น้อง ก็แล้วแต่ว่าจะใส่น้ำป๋าหรือว่าใส่น้ำป๋าหื้อน้อยเนาะป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็ แล้วก็วันนี้บ่ได้สัวใส่ผงชูรส มันลำอยู่แล้วเนาะป้อแม่ปี้น้อง ก็เลยบ่ได้ใส่ ปกติก็ต้องใส่เนาะป้อแม่ปี้น้อง ลำเหมาะเนาะ อู้ หอมข้าวคั่ว เป๋นเมนูง่ายๆ แต่ลำขนาดเนาะป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ก็ต้องขอล่ำลาไปก่อนเน้อ อี่ป้อปลูกผักขี้หูดกับพริกไปละ <laughs> เหลือต้อมคนเดียวละป้อแม่ปี้น้อง ง่อมๆเหงาๆ อยู่นาป่านาดงนะป้อแม่ปี้น้อง ใก้มืดใก้ค่ำละ อ่า ตะวงตะวันก็ลับดอยลับหยังไปละเนาะป้อแม่ปี้น้อง ก็ต้องขอตั๋วล่ำลาไปก่อนเน้อเนาะ ปะกั๋นคลิปหน้าป้อแม่ปี้น้อง หอมกลิ่นขี้เปอะ ขี้ดิน ขี้โคลน ขี้ดีนา หอมกลิ่นข้าวกลิ่นหยังป้อแม่ปี้น้องเนาะ ธรรมชาติสุดๆ บ้านเฮาเนาะ ปะกั๋นคลิปหน้าเนาะป้อแม่ปี้น้อง มาลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอตั๋วล่ำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม